สวัสดีค่ะ นะคะ วันนี้ก็พามาชมไวน์นะคะของสามประเทศนะคะที่อยู่ติดกันนะคะ ก็คือของประเทศลักเซมเบิร์กนะคะ เบลเยียมและเนเธอร์แลนด์ นะคะ อันนี้ก็เป็นไวน์นะคะ อของกลุ่มสามประเทศนะคะ อันนี้ก็เป็นปีที่ผสมไวน์นะคะ มาดูปีผสมไวน์กันนะคะ ก็คือหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าแปด แปดห้านะคะ อันนี้ขวดไวน์ขวดนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นของประเทศลักเซมเบิร์ก นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็ของประเทศลักเซมเบิร์กนะคะ เป็นประเทศเล็กๆนะคะ ซึ่ง มีดัชนีนะคะของความ เป็นอยู่ของประชากรนะคะ มีความสุขสูงสุดนะคะ เป็นประเทศเล็กๆแต่ร่ำรวย นะคะ ประเทศนี้ร่ำรวยนะคะ เพราะฉะนั้น ก็จะ มีไวน์นะคะ ตัวอย่างไวน์มาให้ดูก็ประมาณก็ขวดเดียวนี่แหละนะคะ มันไม่มีนะคะ ก็เป็นปีที่ผสมสูตรก็นานมาแล้วเหมือนกันนะคะ ขวดก็บรรจุก็สวยงามนะคะ อันนี้คือนะคะ น่าจะเป็นไวน์ของประเทศลักเซมเบิร์กเดาเอานะคะ เพราะว่ามันมีอยู่สามประเทศที่ว่า จัดในกลุ่มของการมีไวน์ องุ่นนะคะ ขวดต่อไปนะคะก็เป็นไวน์นะคะ น่าจะเป็นของประเทศเบลเยียม นะคะ ขวดรูปขวดก็สวยงามนะคะ ประเทศเบลเยียมนะคะ จริงๆแล้วเบียร์ของประเทศเบลเยียมนะคะ อร่อยมากนะคะไฮเนเก้นนะคะไฮเนเก้นเนี่ยนะคะอร่อยนะคะ แต่ไวน์นะคะก็มีนะคะเนี่ยก็คือ มีตัวอย่างมาให้ดูนะคะ ขวดก็ ก็สวยงามนะคะ แล้วก็ น่านะคะจดจำแล้วก็เก็บเอาไว้นะคะ ดูเป็นตัวอย่าง นะคะ อันนี้นะคะไม่ป้าตุ้มมองไม่เห็นสูตรนะคะ ปีที่ผสมสูตรนะคะ ปีไหนไม่ไม่ไม่ชัดนะคะ ก็ดูตัวอย่างขวดแล้วกันนะคะ อันนี้ของประเทศเบลเยียมนะคะ นี่คือเครื่องหมายการค้า นะคะ ก็คือเครื่องหมายของบริษัทนะคะที่ผลิตไวน์นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นไวน์ของประเทศเบลเยียมนะคะ ปีที่ผสมสูตรก็คือ หนึ่งเก้าเก้าห้า นะคะ อันนี้ของบอกได้เลยว่าของประเทศเบลเยียมนะคะ หนึ่งปีหนึ่งเก้าเก้าห้านะคะเป็นปีที่ผสมสูตรนะคะ ผนึกนะคะขวดก็เป็นสี เนื้อนะคะเป็นสีสีเหลืองอ่อนๆนะคะก็สวยงามนะคะ จริงๆแล้วนะคะ ใครที่ชอบก็เก็บโชว์ไว้ได้เลยนะคะ นะคะเพื่อที่จะได้ดูนะคะ อันนี้คือคือ ทำวิดีโอเพื่อคอไวน์โดยเฉพาะเลยนะคะ นี่คือเครื่องหมาย การค้านะคะก็คือน่าจะเป็นนะคะรูปของบริษัท นะคะ นะคะโรงงานนะคะที่ นะคะหมักไวน์นะคะ อ่ามาดูอีกคู่หนึ่งนะคะ อันนี้นะคะอ่าก็เป็นไวน์อีกชนิดหนึ่งน่าจะเป็นไวน์แดงกับไวน์ขาวนะคะ ปีที่ผสมสูตรก็คือหนึ่งเก้าเก้าหกนะคะโอ้น่าจะเป็นไวน์ขาวทั้งคู่นะคะ ปีหนึ่งเก้าเก้าห้ากับหนึ่งเก้าเก้าหกนะคะของประเทศเบลเยียมนะคะ ซึ่งนะคะรูป ลักษณะของ packing ก็สวยงามนะคะ นะคะก็เป็นเป็นน่าจะเป็นไวน์นะคะ สูตรเดียวกันนะคะแต่ว่า ปีที่ผสมสูตรนะคะก็คืออาจจะมีความแตกต่างสักนิดนึงนะคะ นะคะน่าจะเป็นแบบแบบเดียวกันแต่ว่ามีอาจจะมีความแตกต่างในเรื่องของรสชาติบ้างเล็กน้อยนะคะเพราะปีที่ผสมสูตรมันคนละปี นะคะอันนี้ก็คือเครื่องหมาย นะคะการค้าหรือนะคะบริษัทนะคะที่ ผลิตไวน์คู่นี้นะคะ ซึ่งเป็นขวดนะคะผนึกด้วยนะคะ กระดาษนะคะสีเงินนะคะซึ่ง ปีที่ผสมสูตรก็เป็นสีเงินนะคะก็สวยงามนะคะ ขวดก็เป็นสีเขียวหัวเป็ดนะคะ สวยมากสวยงามมากๆจริงๆเลยนะคะคู่นี้ เป็นของประเทศเบลเยียมนะคะตอบได้เลยว่าของประเทศเบลเยียม อ่ะอีกขวดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นของประเทศเบลเยียมเหมือนกันนะคะปีที่ผสมสูตรนะคะก็คือหนึ่งเก้าเก้าหก นะคะอันนี้ก็จะใหม่กว่าสองขวดเมื่อกี้นะคะปีหนึ่งเก้าเก้าหกนะคะก็ packing ก็ดูน่ารักนะคะ ก็จะมี เครื่องหมายนะคะก็คือการค้านะคะก็จะโบกด้วยนะคะ กระดาษนะคะ สีเหลืองอ่อนๆนะคะคล้องคอแล้วก็ผนึกปากขวดด้วยสี ทองนะคะขวดก็เป็นสีเขียวหัวเป็ดนะคะเครื่องหมายการค้าก็จะเป็นโรงงานนะคะที่ ผสมสูตรนะคะที่หมักไวน์ นะคะ เพราะฉะนั้นในโซนยุโรปนะคะเขาจะมีไวน์เป็นของตัวเองนะคะ เยอะนะคะทุกประเทศจะมีนะคะ อาจจะบางไม่มีหลายบริษัทนะคะ แต่ก็มีนะคะ เพราะว่า ไวน์นะคะจะทานนะคะ แล้วก็จะดื่มนะคะ ไม่ใช่คำว่าทานนะคะ โทษที จะดื่มนะคะ เพื่อทำให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ ซึ่งอยู่ในสภาวะนะคะอากาศหนาวนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นอากาศหนาวพอดีนะคะ ก็นำนะคะไวน์มาให้ชมนะคะ ที่นี่นะคะอากาศหนาวนะคะ ประเทศโซนยุโรปกำลังหนาวอยู่ในเดือน เดือนนี้คือเดือนพฤศจิกายนนะคะ อ๋ออันนี้คือนะคะ ก็จะเป็นเครื่องหมายการค้านะคะของไวน์ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ก็เป็นศิลปะ นะคะ ผู้หญิงดูดบุหรี่นะคะ เป็นศิลปะ นะคะ ก็มาให้ชมนะคะศิลปะ อันนี้ก็เป็นเครื่องหมายการค้านะคะของยี่ห้อเบียร์นะคะ ยี่ห้อนี้ก็อร่อยนะคะ ลุงวิมนะคะก็ดื่มทุกคืนนะคะ ยี่ห้อนี้ นะคะ ก็ขวดไม่ใหญ่นะคะ อันนี้นะคะ ยี่ห้อเบียร์นะคะ อันนี้ ที่บ้านนะคะ คนที่บ้านดื่ม ยี่ห้อนี้ทุกคืนนะคะ ไวน์นะคะ ไม่ใช่เบียร์ไวน์โทษทีนะคะ อันนี้ก็อีกขวดหนึ่งนะคะ ก็เป็นไวน์นะคะของประเทศเนเธอร์แลนด์เหมือนกันนะคะ ขวดนี้ packing สวยงามมากเลยนะคะ ก็เป็นสีเขียวหัวเป็ดนะคะ แล้วก็ผนึกนะคะ ปากขวดนะคะ ด้วยกระดาษสีทองนะคะ packing งามนะคะ น่าที่จะ เก็บสะสมนะคะ เก็บสะสมได้เลยนะคะ ขวดนี้ดูน่ารักมากนะคะ ดูดีนะคะ ปีที่ผสมสูตรมองไม่เห็นนะคะ บอกไม่ได้นะคะ ขวดนี้ป้าตุ้มบอกไม่ได้ นะคะ ก็ก็น่าจะรสชาติอร่อยนะคะ ทุกทุกประเทศมีเบียร์ของเขาเออจะมีไวน์ของเขาที่รสชาติกลมกล่อม นะคะ เพราะว่าเขาจะดื่มเป็นเป็นเป็นหลักเหมือนกันนะคะ เพราะเหมือนป้าตุ้มบอกก็คืออากาศหนาว นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องกลมกล่อมนะคะ ก็มีกลมกล่อมแบบคอ นิ่มนุ่มๆนะคะ หรือคนที่ชอบคอแข็งๆนะคะ ก็จะมีดีกรีเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะคะ อันนี้เป็นไวน์ของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ อ่าอันนี้ก็เป็นนะคะยี่ห้อของไวน์ของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ อีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ ปีที่ผสมสูตรก็คือ หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะคะ อ่า นะคะ ป้าตุ้มก็นะคะได้นะคะนำทุกคนนะคะมาชมไวน์นะคะของกลุ่มประเทศสามประเทศนะคะก็คือนะคะลักเซมเบิร์กนะคะแล้วก็ เบลเยียมนะคะและประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะเป็นสามประเทศที่อยู่ติดกันนะคะ ก็ ออกจากเนเธอร์แลนด์นะคะไปเบลเยียมจากเบลเยียมก็ไปลักเซมเบิร์กนะคะซึ่งอยู่ใกล้กันนะคะก็ป้าตุ้มก็เลยจัดกลุ่มนะคะเบียร์ไว้นะคะไว้นะคะ ในกลุ่มนี้ก็คือมีสามประเทศนะคะ ก็ให้ทุกคนชมนะคะ ทุกคนนะคะที่ติดตามชมขอป้าตุ้มขอขอบคุณมากนะคะ ถ้าทุกคนติดใจนะคะว่าในเรื่องของการดูนะคะไวน์นะคะ ก็อาจจะสะสมไวน์ยังไงนะคะก็ กดติดตามไว้นะคะเดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะคะคลิปหน้านะคะเป็นกลุ่มของประเทศของทางแอฟริกานะคะดูว่าไวน์ของเขาเป็นยังไง นะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะช่อง Bank Sing Story นะคะแบงค์จะมี story มานะคะบ่อยนะคะเพราะฉะนั้นแบงค์แบงค์ซิ่งนะคะ จะ นำเสนอนะคะในเรื่องของไวน์นะคะให้ชมนะคะยังมีอีกหลายกลุ่มประเทศนะคะที่นำให้ชม บ๊ายบายสวัสดีค่ะทุกคน ต่อไปนะคะ ก็เป็นเบียร์ชุดเลยนะคะนี้สี่ขวดนะคะก็เป็นไวน์แดงกับไวน์ขาวนะคะ ของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะเป็นประเทศที่นะคะ คนทำวิดีโอนะคะอาศัยอยู่นะคะก็มีไวน์เยอะเลยนะคะ ปีที่ผสมสูตรนะคะ ขวดที่สองก็คือหนึ่งเก้าเก้าสี่นะคะ หนึ่งเก้าเก้าสี่นะคะ นะคะก็ จะมีนะคะสี่ขวดสี่สูตรนะคะ หนึ่งเก้าเก้าสี่นะคะ อันนี้ก็เป็นไวน์ของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ เนเธอร์แลนด์แดนทิวลิปนะคะก็มีการผลิตไวน์นะคะเขาก็ปลูกข้าวสาลีเยอะนะคะข้าวสาลีก็สามารถสามารถนำมาหมักไวน์นะคะ อันนี้คือไวน์ของเนเธอร์แลนด์ นะคะหนึ่งเก้าเก้าสี่นะคะสี่ขวดนี้นะคะ ขวดก็โอเคอยู่นะคะ ผนึกปากขวดด้วยสีดำนะคะ เครื่องหมายการค้าก็ไม่ได้มีรูปภาพนะคะก็เป็นบอกว่า จะเป็นไวน์ชนิดไหนนะคะ อีกขวดหนึ่งนะคะก็เป็นของประเทศเนเธอร์แลนด์เหมือนกันนะคะ ขวดก็เป็นสีเขียวตองนะคะ ปีที่ผสมสูตรนะคะ หนึ่งเก้าเก้าสาม นะคะ ผนึกขวดก็เป็นสีดำนะคะ ก็ เครื่องหมายการค้าเนี่ยก็เป็นนะคะ ทุ่งนานะคะ นะคะที่ที่สติกเกอร์นะคะที่เป็น packing นะคะก็เป็นทุ่งนะคะของน่าจะเป็น ทุ่งข้าวสาลีนะคะ นี้นะคะของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ นี่คือ packing นะคะ ของเขานะคะเรียบๆนะคะ packing นะคะก็จะเป็นขวดใหญ่นะคะ ในประเทศเบื้องต้นเราก็จะดูขวดปลายขวดนี่จะแหลมนะคะ แต่ว่าของเนเธอร์แลนด์นะคะที่เห็นมาก็ ชุดสี่ขวดนะคะ อันนี้ก็อีกขวดหนึ่งก็เป็นขวดใหญ่นะคะ นะคะปลายขวดก็ไม่ได้แหลมนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ก็จะเป็นไวน์นะคะขวดใหญ่นะคะ